ดูภารกิจของฐานอื่นๆในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันต่อเลยนะคะ เราเริ่มกันที่กรมฐานพรานที่ สามสิบหก ค่ะ ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานนำรถบรรทุกน้ำช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยแล้ง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บ้านใหม่วังยาว ตำบลแม่เสรียง อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน จำนวน หก เที่ยว ปริมาณน้ำ สามหมื่นหกพัน ลิตร ระยะทางไปกลับรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ตามโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง ซึ่งกองทัพบกโดยกองกำลังนเรศวรได้ให้หน่วยฐานในแต่ละพื้นที่จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยในการช่วยเหลือประชาชนเมื่อเกิดภัยธรรมชาติ และเมื่อได้รับการร้องขอตามโครงการกองทัพบกช่วยเหลือประชาชน โดยยังคงสามารถแจ้งความประสงค์ไปยังหน่วยทหารได้ หรือแจ้งที่กรมฐานพรานที่ สามสิบหก ค่ายเทพสิงห์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม หก แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์